มาทำจะมาล้อม ล้อมอะไรวะ
ล้อมคอกไก่แล้วก็ใช้ต้นไม้เป็น เสาธรรมชาติไปเลยนะ นี่คือ สังกะสีหนึ่งแผ่นนะ ก็จะต่ออยู่สามจุดนะหนึ่งสอง สาม
สวัสดีครับ วันนี้ผม จะมาทำ เล้าไก่อ่ะเขาเรียกว่าเล้าไก่เนาะ
อ่าใช่
มาทำจะมาล้อม ล้อมอะไรวะ
ล้อมคอกไก่ ก็คืออ่า
จะมาล้อมคอกไก่
อ่าก็คือ ตรงพื้นที่ที่เห็นอย่างนี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่แบบ อ่าเขาเรียกว่ารกเนาะ แต่ว่าเป็นสวนผลไม้สวนลิ้นจี่แต่ว่า เราทอนลงนะ ทีเนี้ยเพื่อป้องกันไม่ให้ มันขึ้นรกนะเราก็จะปล่อยไก่ลงในนี้ แต่ว่าเราจะต้องทำการล้อมบริเวณนะ ก็คือเป็นคอกไก่แต่ว่าเป็นคอกไก่แบบปล่อยนะ แบบปล่อยธรรมชาตินะคะ นี่ก็จะเป็นหลักอันนั้นเป็นของฝั่งเพื่อนบ้านเนาะ ของเราอยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ วันนี้พี่ซังก็จะมาทำ ตอนนี้พี่ซังก็กำลังขุดหลุม ใช้หลักอะไรบ้างเพราะใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง
ใช้เสาเสาไม้
เสาไม้
ล้อมด้วยสังกะสี
ล้อมสังกะสี เพราะว่าแถวนี้มันมีหมาจรเยอะนะเราก็จะล้อมไก่แบบปล่อยเพื่อไม่ให้หมาเข้ามา ก็จะใช้สังกะสี ใช้แค่เสาไม้เนาะเพราะ
อืม
กะว่าอายุการใช้งานกี่ปี
ล้อมชั่วคราวสักปีสองปี
อ๋อปีสองปี
ถ้าผุพังแล้วค่อย เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนใหม่เป็นปูน
โอเค ล็อกข้อไก่เดิมจะอยู่ตรงนั้นไม่กว้างมากนะคะเนี่ยที่เห็นสแลนดำๆตรงนู้นนะ ก็ไม่กว้างมากเดี๋ยวเราจะเปิดพื้นที่นี่ทั้งหมดเลย ให้ไก่นะคะ ส่วนฝั่งทางนี้ก็ คิดว่าพี่สังจะใช้เสาเป็นต้นไม้เลยนะ ก็คือเราไม่ต้องฝังเสาละมีต้นไม้อยู่ ต้นไม้ก็สูงใหญ่เลยนะคะ ก็เป็นตลอดแนวนี้นะ แล้วก็ใช้ต้นไม้เป็น เสาธรรมชาติไปเลยนะ แต่ถ้าจุดแบบเนี้ยนะ มันห่างกันเยอะเราอาจจะต้อง ฝังหนึ่งเสาไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยว เราจะพามาดูคอกไก่เดิมของเรานะ เป็นไก่พื้นเมืองนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นแนวคอกไก่เดิมนะ นี่ไก่ก็อยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ นี่นะเป็นไก่ดำนะคะทุกคน เป็นไก่พื้นเมืองเนาะไก่ดำ ก็ไม่เยอะนะคะสิบกว่าตัว ก็พอมีไข่ให้กิน ทุกวันนะ ได้กินเนื้อบ้างเป็นบางครั้งนะแต่ว่า พื้นที่ที่เรา ล้อมไว้ตรงเนี้ยมัน ค่อนข้างจะแคบเนาะ ถ้าเกิดว่าไก่เยอะขึ้นเนี่ยมันจะ พื้นที่จะไม่พอนะ ส่วนกล้วยนี่เราก็ปลูกเอาไว้มีกล้วยหอมทอง แล้วก็เป็นกล้วยใต้นะกล้วย กล้วยธรรมดานะ แล้วก็นู่นพี่ช้างกำลัง ขุด เสาอยู่นู่นเลย ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ สำหรับไก่ตรงนี้เราเลี้ยงมาสองปีแล้วนะคะ นี่ น่าจะสองปีเดี๋ยวนะสามปีแล้วนะคะเนี่ย คอกนี้เราเลี้ยงมาสามปีแล้วนะ แต่ว่าเราไม่ปล่อยให้ขยายพันธุ์เพราะว่าพื้นที่แคบเนาะ เราก็เลยเก็บไข่ไปกินหมดนะ ก็เหลือไว้แค่ไม่กี่ตัว แต่ถ้า ได้พื้นที่กว้างขึ้นก็คิดว่าจะ ขยายพันธุ์ให้เยอะกว่าเดิมนะคะ อ้าวตอนนี้ พี่สังก็ได้ทำการ ล้อมรั้วนะคะ เล้าไก่นะ ก็โดยการใช้ ไม้ฝังลงไป แบบนี้นะ มันยังขยับไปมาอยู่ ต้องเอา ต้องเอาไม้หรือว่าด้ามจอบกระทุ้งกระทุ้งให้มันแน่นๆอ่ะ อ่ะตอนนี้พี่สังก็จะทำการ บิด บิดสังกะสี ตรงนี้ก็เป็นมุมพี่สังก็พยายาม หักให้ หักให้มันไปทางนั้นนะ ตอนนี้พี่สังก็ได้ วางสังกะสีนะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ใช้ ทำยังไงนะ โอ้ เกือบล้ม อันนี้ก็จะเป็นสังกะสีเชื่อมกับ รั้วของเพื่อนบ้านนะ ก็จะวางไว้ตรง จุดที่ กลัวที่เรา กังวลนะว่าหมามันจะมา กัด หรือว่ามาฉีก รั้วของเรานะเราก็จะเอา วางไว้นะคะใช้เป็น สังกะสีนะ แผ่นหนึ่งก็ประมาณร้อยหกสิบ ก็พี่สังเพิ่งไปเอาตะปูมานะตะปูสำหรับ ตอกสังกะสี
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
เราต้องช่วย ดันนะ อันนี้เป็นตะปูที่ใช้ ตอกสังกะสี
พูด อืม
ตะปูผ้าใบใช่ไหม ประตูเรือใบตะปู
โอเค อันนี้ก็
ตะปูเรือใบ
ตัวเรียบาย
นี่เอาไว้ตอกสังกะสีจะ ตรงนี้จะกว้างกว่า ตะปูปกตินะ ก็จะยึด ยึดเป็นจุดๆนะ จุดเดียวเหรอหรือว่าหลายๆจุดเลย
สองสามจุด ให้มันมั่นคง
ตรงนี้ก็ใช้เป็นเสาต้นลิ้นจี่เลยนะ <coughs> ก็เน้นสุมควันนะ สุมควันไล่ยุง แบบใบไม้พวกนี้นี่ ชื้นสุดๆเลยนะ เพราะว่าฝนมันตก แต่ว่าไม่เป็นไร เราก็เน้นควันนะไม่เน้นให้มัน ติดไฟ สุมควันไฟไล่ยุง ก็ แต่ละจุด พี่สังก็จะตอกตะปูอยู่สามสาม นี่คือ สังกะสีหนึ่งแผ่นนะ ก็จะตอกอยู่สามจุดนะหนึ่งสอง สาม แล้วข้างบนว่างๆนี่ ใช้อะไร
สไลด์
สแลนสแลนดำ
กันสไลด์
ก็คือจะใช้สแลนมาให้ไก่ออก ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่หลังบ้านของเราเองนะ หน้าบ้านบ้านอยู่ฝั่งนู้นนะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่หลังบ้านนะโล่งๆเราก็จะ ทำเป็น ล้อมรั้วแล้วก็เลี้ยงไก่นะ เลี้ยงไก่แบบธรรมชาตินะ หลังจาก ล้อมสังกะสีเสร็จนะคะ สังกะสีนี่เราใช้สองแผ่นเลยนะ ก็คือสองชั้นเลย ให้มันสูงขึ้นอีกนิดนึง สำหรับฝั่งนี้นะ ตอนนี้ก็จะ ล้อมด้วยสแลง
ไม่ให้ไก่ออก
อีกชั้นหนึ่งนะให้สูงขึ้น
และไม่ให้หมาเข้า
ระวังเสาล้มนะพ่อเสาทำท่าจะล้มอ่ะ เสาทำท่าจะล้มเพราะเธอไปพิงอ่ะ น่ะจริงด้วย มันจะล้มแล้วน่ะ
เสามันมันแน่น ไม่เป็นไร
อันนี้ก็คือจะ ทำให้มันสูงขึ้นเพื่อ ไม่ให้ไก่ ออกได้เนาะ เพราะว่าไก่นี่มันบินได้นะทุกคน เราก็จะล้อมให้มันสูงขึ้นสักหน่อย แล้วก็ไปที่จุดต่อไป เราก็จะ จะล้อมให้รอบเลยเนาะเพราะ
ล้อมรอบประมาณร้อยเมตรอะ ตลอดแนวนี้นะ
อันนี้ก็จะใช้แนวของต้นลิ้นจี่เลยนะ มันต้องทำให้มันตึงซะหน่อยนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หนึ่งม้วน ก็หนึ่งร้อยเมตร
นี่ หมอนี่นี่เก้าเก้าสิบเมตร
เก้าสิบ เก้าสิบเมตรเองเหรอ
อืม
เก้าสิบเมตรก็คือหนึ่งร้อยหลา ใช่ไหม หนึ่งม้วนนี่หนึ่งร้อยหลาเนาะ หนึ่งร้อยหลานี่เท่ากับเก้าสิบเมตร
หลานี่ เก้าสิบหลา หนึ่งร้อยหลา
หนึ่งร้อยหลา หนึ่งหลาก็เท่ากับเก้าสิบเซนนะทุกคน แสดงว่าหนึ่งร้อยหลาก็คือ เก้าสิบเมตรนั่นเองนะ นี่อันนี้คือหนึ่งม้วนนะ เป็นสีดำ แล้วก็ยึดยึดไว้ตอกตะปูยึดไว้เป็นจุดๆนะคะ
ต้องการ ต้องการให้มันแน่น ทำอย่างนี้ กลัวมันหลุด
สูงเกินไปหรือเปล่า
ก็
เพราะว่าถ้าเธอสูงสูงนี่ฝั่งนี้มันจะไม่ได้นะ ฝั่งนี้สังกะสีอันเดียวอ่ะ
ปรับให้มันต่ำ
ตรงมุมนี่พี่สังบอกว่าต้องทำให้ แน่นหนากว่าปกตินะคะ ฝั่งนี้ก็จะ เป็นพื้นที่ถนนเราก็เลย ทำสังกะสีแค่ชั้นเดียวนะคะ มันไม่ได้ติดอะไร ไม่ได้ติดป่าเนาะ กลับด้าน เออ นั่นแหละ เดี๋ยวรอพี่ช้างล้อมเสร็จ เราจะมา ปล่อยไก่แล้วเราจะมาดูเรา รั้วอีกทีนะคะ ว่าตอนที่เสร็จสมบูรณ์หน้าตาจะเป็นยังไงนะ ตรงนี้เป็นเล้าไก่นะคะ เล้าไก่ที่ เราจะเข้ามา เปิดประตู ว้าว ในเล้าไก่ของเราเราปลูกกล้วยไว้ด้วยนะคะ ก็มีทั้งแบบ กล้วยหอมทองกับไอ้กล้วย กล้วยพื้นเมืองนะกล้วยใต้นะ
น้ำว้า
กล้วยเออกล้วยน้ำว้า นี่ตรงนี้ก็ เริ่มมี ลูกให้กินนะ เดี๋ยว มีหัวปลีเป็นอาหารได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็น อันนี้ก็เป็นกล้วยน้ำว้าเครือกล้วยน้ำว้า นี่ตอนนี้เล้าไก่ของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะนี่เล้าไก่ของเรา พื้นที่ตรงนี้ก็ น่าจะสองงานนะ ประมาณสองงานนะคะ แล้วก็ล้อมรั้วเสร็จเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวเรามาให้ อาหารไก่กัน อันนี้เป็นฐานนี้คือเราจะเอามาเก็บไข่นะคะ ส่วนอันเนี้ยเป็นเศษอาหารนะ คือบางคนเนี่ยเขาอาจจะ เอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักเป็นอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าเราจะเอามาให้ไก่ สาเหตุที่ เราต้องเลี้ยงไก่เพราะว่า เราจะได้มี จะได้เคลียร์เศษอาหารนะเราไม่อยากทิ้ง ลงในถังขยะเนาะมันสกปรกนะคะ เราก็เลยใช้วิธีโดยการ เลี้ยงไก่ให้ไก่กินเศษอาหารแล้วก็ ให้ไก่ช่วยดูแลหญ้าในสวนนะเพราะว่าในการที่เราเลี้ยงไก่เนี่ยจะทำให้ หญ้าเนี่ยไม่รกเนาะเนี่ย ดูพื้นที่ตรงนี้นะคะเนี่ยเราเลี้ยงไก่ไว้นะ ก็คือพื้นที่นี้คือจะโล่งมาก อ่ะเดี๋ยวเราก็จะ ให้แบบนี้เลย เดี๋ยวไก่เขาก็จะมา เขี่ยกินเองนะ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพวก ข้าวนะผัก อะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ ให้อาหารไก่เสร็จเราก็จะ ไปเก็บไข่นะ ก็จะเป็นไข่ไก่อารมณ์ดีนะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่า วันนี้มีไข่กี่ฟองให้เก็บ ตรงนี้ไม่มี โอ้อันนี้มีแม่ไก่อยู่ อ๋อวันนี้ไม่มีไข่เหรอ อ๋อมีแค่หนึ่งฟอง นี่ แล้วก็
ดูดู
โอ้ ยังไม่มีแม่ไก่ยังไม่ทันไข่เลยไป วันนี้ได้หนึ่งฟอง อ่ะปกติก็จะได้ประมาณ วันละสี่ห้าสองฟองสามฟองนี้นะคะ เอาอาหารให้ไก่กิน เราก็จะให้เป็น ทั้งเศษอาหารแล้วก็ พวกหัวอาหารแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำ รางนะจากท่อ พี วี ซี นะ ก็ให้ไม่เยอะเพราะว่าไก่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวถ้าไก่เพิ่มขึ้นเราก็จะต้อง ใช้อาหารที่ เป็นกล้วยสับนะแล้วแต่ว่าบางวันจะให้เป็นอะไรนะคะ ค่ะสำหรับคลิปทำเล้าไก่ของเราก็ มีเพียงเท่านี้นะคะส่วนที่เห็นกองกองนี้ก็เป็นพวก เศษฟืนเศษหญ้าอะไรพวกนี้ก็ บางส่วนเราก็จะเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะแล้วก็บางส่วนก็อาจจะเอาไปใช้ในสวนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ คลิปต่อไปเราจะมาทำอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ